สวัสดีครับพี่น้อง อ้ายสง่าอีสานยุคเก่าครับ มื้อนี้สิพามากินก้อยปลานะครับ มื้อนี้ ก้อยปลา ก้อยปลาขาวครับ ทั้งขั่วทั้งก้อยครับ ผักก็มีหลายครับนี่ ผักพายครับนี่ ปลูกไว้เองแล้วครับ พายบ้านเฮานี่ครับนี่ ผักปลอดสารพิษครับ บ่ได้ไปหาซื้อในตลาดดอก มีแต่ผักหากินเองนำบ้านนี่แหละครับ ปลอดสารพิษ นี่บักลิ้นไม้ครับ ลิ้นไม้ ผักเม็ก ผักเม็กก็เก็บมาแต่สาครับนี่ ขึ้นนำสาแซวเลย ผักเม็กป่งแซวเลย อันนี้ใบบักตูมครับ บักตูม บักตูมมาเลเพิ่นว่า
เอาไปเทแล้วก็
ใบบักตูมมาเล อันนี้บักตูมบ้าน ใบบักตูมบ้าน อันนี้ใบกะเดาครับ ใบกะเดาอ่อนๆ เก็บมากำลังป่ง ผักกาดหื้นคือเก่าครับนี่ ผักกาดหื้น ผักกาดหิน
ถ้าไปแขวน ถ้าแขวนมันก็อีกราคาหนึ่ง
มา มาพี่น้อง แซ่บนำกันคือเก่าครับ ศรีเกษกันเอง บ่ต้องเกรงใจกัน เอา บ่ว่ากันครับ บ่ว่ากัน ขอแก้คาวก่อนจักหน่อยครับ ก้อยปลาเนี่ยมันคาวครับ ต้องแก้คาวก่อน
ก้อยปลาหยังฮะ
มา มาพี่น้อง แซ่บนำกันคือเก่าครับ แซ่บแซ่บครับ อันนี้ดิบนะครับ ตัวนี้ดิบ บางคนเพิ่นก็บ่กินดิบครับ อันนี้ก็ขั่ว ขั่วนะก็มีครับ หนึ่งขั่ว
ขายไปเลย
ป้ายหอยอยู่เด้นี่
โอ้ เขาบ่เอาป้ายดอก เขามาซื้อ บ่ คันสิขายนะ คันสิขายออกนะ
เจ้าเว้าดัง คนอัดคลิปอยู่เว้ย
บ่ เพิ่นพูดดอก เพิ่น
เจ้าเว้าดัง
มา มาพี่น้อง แซ่บนำกันคือเก่าครับ มาละก้อม มาเด้อ มากินก้อยปลานำกัน
เอาลูกก่อน เอิ้นเพิ่นบ่
เนี่ยหวีผมว่า
แซ่บแซ่บ
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย มันเป็นจังแซ่บแท้เนาะ เจ้านาย เจ้านาย โอ้ย สวัสดีครับ ผมเป็นน้าก้อมเด้อ น้าก้อม โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ เนี่ย กินนำกันเลยนี่ โอ้ย แซ่บอีหลีเด้อ ก้อยปลาบ้านเฮาเด้อ อีสานเด้อนี่ อีสานครับ อีสาน อีสานเนี่ย
มื้อนี้เพิ่นมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเพิ่น
แซ่บ แซ่บ
เพิ่นมากินนำกันครับ
แซ่บอีหลี แซ่บอีหลี ก้อยปลาสดๆ นี่ แซ่บ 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 ไอ้ นี่ผักกะเดาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บคักแซ่บนัวเนาะ เนี่ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่เด้อ แซ่บเด้อนี่ อีสานเฮา บางเทื่อกินก้อยดิบก็แซ่บอยู่
อ่อน
ผักปลาผักหยังน่ะ
แม่น
แซ่บจนว่า แซ่บจนว่า โอ้ย บ่เห็นผมเลยเนี่ย
จากตลาดนะครับ มีแต่ผักเก็บนำฮั้วนี่แหละ
แม่นครับ แม่นครับ
ผักปลอดสารพิษ
ครับผม ครับ ครับ
แซ่บคือเก่าพี่น้อง
แม่น แซ่บอีหลีครับ
นี่ผักพายครับ
ผักพาย
ปลูกไว้
เพิ่นปลูกไว้หลายครับเลย อยู่ท่งนาครับ
ผักพายบ้านเฮานี่ครับ เดี๋ยวนี้หาบ่มีดอกครับ ผักพายมื้อนี้
ครับ
เออ กินผักนะ
โอ้ กิน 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 แซ่บจนว่าเนี่ย มีฮอดบ่ดิน ดินฟ้า ดินไม้พุ่นเยอะแยะ
ไม้ก็มี
โอ้ย แซ่บหลายๆ เด้อ กินหลายๆ มันแซ่บ ก้อยปลาบ้านอีสานเฮาเนี่ย
มันขั่ว ขั่วก็มีครับ
เนี่ย อันขั่วก็มี
ดิบก็มี
เนี่ย ยังกินอยู่
เอากินให้เบิดเด้อสองคน
ผักเม็กก็มีพี่น้อง ผักเม็กงามครับ ช่วงนี้กำลังปลงยอดพอดีครับ ผักเม็ก
ครับ วันนี้เดี๋ยวให้คุยกับคนเฮ็ดอันเนาะ ผมจะขอไปทำธุระแป๊บนึงเด้อครับผม
ครับ ครับ ครับผม ไปสิไปเบิ่งข้าวเพิ่นครับ ครับ ข้าวเพิ่นสิเกี่ยวแล้วเนี่ย ข้าวเพิ่นได้หลายปีนี้เพิ่นว่า ห่วงคักขนาด
โอ้ย ไปตามน้ำเลย พูดเงินไป
แซ่บคือเก่าพี่น้อง
นะ เบิดเบิดแล้วค่อยหาไปขายใหม่ แบบนี้หาแบบนี้ไปขายเป็นราคาเอา
น้อง เฮ้ย พ่อต้องคนเล่นยูทูบ
ผักพายบ้านเฮาพี่น้อง โอ้ งามครับ
เอามาเฮ็ด
ขุดสาน้อยๆ ผมก็ปลูกไว้นั่นแหละ ปลูกกับหัวน้ำครับ ปุ๋ยใส่ครับ แตกยอดดีครับ คักขนาดครับ
เอาอีกไหมเอฟ
บ่ต้องไปหาซื้อผักตลาดดอกครับซุมื้อนี้ ปลูกไว้ไฮ่นา หากินบ้านๆ ผักปลอดสารพิษครับ
แล้วอัดมันสิเสียงเขาเนี่ย ไม่เข้าไปสอบ
ไปตัดเอาเลย
ตัดแต่งเอาเนาะ
ใบแต่เขากระเดาก็ขึ้นนำต้นครับนี่ ตัดต้นมันออก มันโป่งยอดขึ้นมางามงามครับพี่น้อง ขมอำลำพอดีครับ ลุงเพิ่นไปหาปลาขอนมามื้อเช้าครับ ไปหาปลาขอนนำแจนา ก็เลยได้มาก้อย แซ่บคือเก่าครับ เนาะ บ่ว่ากันครับ
เอาเด็ดนะ เอาเราก่อนนะ
ผักเม็กครับ ผักเม็ก แตกยอดดีครับ ผักเม็ก
แต่ก็บ่อยากเชื่อว่าเจ้านายเก่าๆ ของข่อยแต่ก่อน เขาไปอยู่จังหวัดอื่นเขายังทักมาหาข่อยเนาะ ก็หมายถึงว่าเขาก็ยังดูแลดีเนาะ
เพิ่นลงในอดีต บ่เกินสิ้นเดือนนี่สิไปเกี่ยวข้าวบ่นี่ เดี๋ยวก็แย่งรถกันอีก
เอ๊ะ เอ๊ะ กินไปพอไหม
แซ่บคือเก่าพี่น้อง
เนี่ย นึกว่าจบแล้ว
เนี่ย เอาข้าวไปอีกอะ เอากองข้าวไว้ตั้งนำแน่
ปลาบ้านเฮาแหละครับ บางคนเพิ่นก็บ่มักดิบ เพิ่นว่าเพิ่นก็เอาไปคั่ว แต่ผมกินได้ทั้งดิบทั้งสุกแหละครับ เอามดแดงใส่ครับ ไปเคาะมดแดงใส่สุกเลยครับ ถือมดแดงส้มจนสุกครับ
พ่อเจ้านี่ส่ง หมายถึงว่าเพิ่นนี่แหละ เพิ่นส่งในยูทูบบ่
นั่นเป็นยูทูบ ส่งหาไผ เบิ่งได้เพิ่นก็ส่งหมด
มีเพื่อนก็เบิ่งได้หมด
เบิ่งอยู่
เจ้าของนี่เป็น กดเป็นเพื่อนบ่ล่ะ
เป็นน่ะ เป็นเพื่อนของเราในยูทูบ
กดอันนี้
กดในเฟซอยู่
ยกโป้ยกหยังไป
ยกให้เพิ่นอยู่ แต่ว่านี่กดไลค์คือหมายถึงว่ากดไลค์ในยูทูบบ่ เขาต้องเข้ามาในยูทูบนี่บ่ เพิ่นตั้งอย่างในยูทูบเพิ่น
ขอบคุณหลายๆ เด้อครับพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับเด้อ